กยังออนอ้อนยู่กินข้าวอิ่มนะสิไปทางใดก็ปัญญามองบ่าคบางคนก็ามอง ไปดีสไปดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาหอดบอนพักบอนใหม่แล้วเพื่อชิยังมาหอดรู้สึกว่าเท่านี้เมื่อยกว่าแต่ละเทือมาหอดแล้วก็ปิ้งปลาแกงปลากระสิพากันกินข้าวก่อนแหละจังสิไปใไซมองอีกอันนี้กระปาตุ่มกินนี่แหละรลองหลวงหลอดดุนั่นรู้หนักล้วนนี่ที่มาไหนบุกก้นกุ๊กเปล่าให้เอากรองใครฮะ เบิ nt, uh ่ลเเบินไหนแล้วเราปกทีนเรก็จะีนักระหจากับพังทีลงปลกลงปกยำเออแนลงปกที่มันพืชนอืมทันอย่้างหดชิกงอาการนี่ตัร่ร่ี่มือไอเพินได้เพินเป็นคนแก่แต่ว่าป้านี่ปลาดุกเนาะอาการของเจ็บโ้ ปั้นข้าวเทียงก่อนจึงไปละแรงกินข้าวสี่มุมไปสี่มุมหาก,กินข้าวเทียงปกติแต่และมือเข้ามาแต่และเถื่อนเรากินแต่สองเพื่นอนกินชาวแรงกินเชาแรงแต่ว่ามือนี้กินทั้งเทียงมายังมาก,ก็เมื่อยเลยก็เลยอยากเขา้าเกือบบหรดเกือบบลอดมืออื่นสบายลงไปประมาณห 50, ้าสิบห้าห้าร้อยเมตรตอนนี้ตอนเถือเลย 我。嗯。<Moi. S 2> yeah. นะฮาว้โทรศัพท์วันนี้แหละกะสกินส้มมักเดือใน,นมักเดือะฮอกะสิตามแจวก่อนบตามมิติก่อยซื้อเพราะเพราะว่าห้องโบเมีนะบมีสากพากะเขาไอเฮียงเอาไปบดแล้วเสียงนกนกไล,ล่ลีแถวนี้กินเขาอิม่มแหละเขาไอเฮียงกับไอเดือนกับพากันเออไอเดือนบอได้กินอยู่พีเราไปกินอยู่อยู่บอลเราไปหาหญิงแหละไอเดือนกับไอเฮียงกับพากันไปหาหญิงแหละกะ ไอ่เพื่อนสองคนก็พากันไปไหมองบาพังกับบาบุญก็ไปใ่หมองมีแต่น้องดาอยู่แถวบนผักบนนอนเฮาหนึ่งเขาทาแลวก็สิต้มน้ำทาแลวก็เห็ดอนาเฝ้าเครื่องคองเท่านี้หละเพราะว่าแถวนี้นะมันมีคนคนขจาก็มาหามาหากินคือกันแถวนี้มีคนมาเลยเขาก็เครื่องครองเขาแบบเขาโบปะสะไายเขาก็ตับเผามีคนเผามีคนเบิ้งน้องดาก็เบิ้งแถวบนนอนนี่แหละ นึ่งข้าวต้มน้ำทานี่คือค่าตังของเฮาเฮากับิปงงทศัสาวไว้บนนี้เลยเเนี่แจวเฮากะ มึกเดือกมึกเดืกอกยังอ้อนออ,นอยู่มันมีขวมแห้งทักแต่ว่านี่ค่ะบุมีบุมี้ผมอาชิตำกะเฮายัางบุมีส้สักพากะเขาอายเพื่อนเอาไปหมดแล้วแต่ว่ากินแบบนี้มันก็แเซาะเ Ai <laughs> Điên đai cày ít leo Đen tôi đi ở bộ Ai Điên ไอเฮียงได้ยังได้ศูลซูลมอได้ปัะมานชิาโตหกนะเห็นชิห้าโตแต่ว่าบบไดจกโตได้ป็ดไกนี่แหละต้นหนึ่งหมกงอันเัน้ามอบงอรออร่อยอออระออังลยอรอยอคอร่อออรอออออ ตีก็ได้ต้มก็ได้ตะโกะไปว่ากินตะโกะไปว่าแก้งโมเมนกินกินกัจาจากวยต้มเองินะรกันเขย ทานแดงไอเฮียงเพิ่นกำลังนะต้มข้าวเปี๊ยกเฮ้ยเพิ่งข้าวเปียกนะเข้ามันเข้าถึงน้ำมันเปียกแมนเจอหน่ะเขาเปียกเพราะมนได้เขาเปียกเซนเขาเปียกคือข้าซื้อกินนะคะมันหาซื้อยากเลยมันแพงเมนเขาวเปียกเซ็ตอันนี้เขาเปียกเข่าขาเปียกเข่าแต่มันคอมในตัวได้กิน กึงอคอยไก่ฟีมือาอเพิ่นมือนี้ ไกล้ขวากอยไก่โดนแล้ไปกินกับน้องนาคอยไกล้มนชิมขันชิมลายไปดูหูชิมลายรถชุดยอดเลยชุดยอดชุดยอดไก่ตัวเมย์มันมันพร้อมจัดเป็นเด็กไก่ตัวเมย์บ่อแมนตัวผู้ได้มือนั้นตัวผู้เนาะตัวผู้ได้สองพันจะซ้ำเนี่ยได้ซ้ำโตแล้วซ้ำโตแล้วกับโบเดโดอนบ่อหอดซ้ำอ่ะนะสิบมือแต่นั้น

อาหารแลงมาอยู่ซาประเทศนอกนะฮันฮันชา,าวได้ห่าวแรงเง <laughs> ขาเป็นตอนชาวเขาเป็นตอนแลงเขาเปียกเขา มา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 ทำทีเป็นงานเฮาคือเก่ามาดีมาเด้อมาเด้อพครอยจะเป็นน้องเคยมาเด้อมาเด้อนี่มาเด้อมาเด้อใครใครอยากกินกยไก่มามามาบริปานน้ำกันมากินกยไก่น้ำกันอืแอบมาแอบนะแซ่บแซ่บมัน้าะจานกิน มอสวรรวรวยก็แบนี้นม่ได้รมารามองรวยจริงจนว่าสวเนขาอินสินขางใก็พยายามมอง่าบางคนกับพยายามองบางคนกับระการบางคนกับนอนระการและหนยิงนูบไปบอพยายามมองไปบอกน้ำมไป ลมเนาะลมเฮงคันลมเลยบ๊ไปคันบ๊ลมเลยไปวยมองคืวบ้างพี่จ้าเอ้อขักย่งก็หของเี้ยบุ้ชเลยบุชรวยบุ้ชลอยรวยผักสลอยบัณฑเฮาเอิญบัณฑเฮาเอิญผักสลอยผักอันนี้บป็นเด็กคนเนาะตอนนี้ก็พากันกินข้าวอิ่มแลยกินข้าวอิ่มแล้วก็ปูบนนอนเลยนี่บนนอนของเมืองนาคาซีนอนติดกระไฟ แนี่เลยมื่อวีนบดแดงนะบดมัดเตะนี่เตะซีนอนแบบนี้เลยแต่บอกว่ารู้สึกยันมันหนาวแน่แล้วก็เขานอนติดกั๊าซคันเขาสิมัดแทนนี้กับโบมีบนมัดต้องไปมัดอยู่คุณแต่ก็มันโบมีแทนนี้เขาก็เลยนอนแบบนี้เลยบดแดงไปหายามมองวันนี้แต่สำหรับคลิปนี้น้องแบบขอโจ้เพื่อนแทานี้ก่อนก็พูดไปเพื่อน้องบุ้งทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจน้องด้ำนะตลอดสชวนน้องคิปนี้สบายดีไหมว่า